สวัสดีครับเพื่อนๆชาวบอร์ดเกมเมอร์ทุกๆท่านพบกับผม Burning Board Game Channel ใครไม่เผาเราเผา วันนี้เราจะมาทำการบอร์ดเกม Overview เกมที่มีชื่อว่า Coal Baron ในวันนี้เนี่ยผมก็ได้หยิบยกเอาอีกหนึ่งเกมที่เรียกได้ว่าเป็นคลาสสิกเกมแล้วก็เล่นง่ายมากๆ โดยใช้ mechanic แบบ Worker Placement จริงๆเกมนี้เนี่ยก็ขาดตลาดไปสักพักหนึ่งแล้วทำให้ราคาของเกม Coal Baron เนี่ยมีราคาแพงอย่างมากเลย แต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณเนี่ยทาง Publisher เจ้านี้ด้วย ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Publisher เจ้านี้คือเจ้าไหนนะครับ ก็อุตส่าห์เอาเกม Coal Baron เนี่ยเอามาทำการ reprint ใหม่เปลี่ยน artwork ใหม่แต่จริงๆแล้วคอนเซปต์เกมเนี่ยยังเป็นเหมือนเดิมเลย แล้วก็จะมีเพิ่มในส่วนของตัว Mini Expansion ขึ้นมาอีกนิดนึง เดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงอีกทีนึงนะครับว่าตัว Mini Expansion เนี่ยมันเล่นกันยังไงเดี๋ยว โดยที่ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวิธีการ setup แล้วก็วิธีการเล่นเกมนี้กันก่อนเลยนะครับ
ถ้าเพื่อนๆ เป็นหนึ่งคนที่กำลังมองหาประสบการณ์ในการเล่นบอร์ดเกมที่สนุกสนานและเพลิดเพลินคงไม่มีที่ไหนที่จะให้คุณได้มากกว่าร้าน Castle Black อย่างแน่นอน ร้านบอร์ดเกมที่จะรวบรวมบอร์ดเกมต่างๆ ไว้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมปาร์ตี้ เกมยูโร หรือแม้แต่เกมหายาก รวมถึงเกม Ameritrash ก็จะถูกมัดรวมกันไว้ที่นี่ที่เดียว ที่นี่จะมีเหล่าน้อง จี เอ็ม ที่จะมาคอยดูแลอย่างดี เพราะรอยยิ้มและเสียงหัวเราะของทุกๆคนจะเป็นพลังงานในการขับเคลื่อนของพวกเรา อย่ารอช้า มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราได้ที่ร้าน Castle Black นั่นเอง
ในส่วนของวิธีการ setup เกมนี้เนี่ยง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของตัวที่เป็นเมนบอร์ดก่อนเมนบอร์ดเนี่ยเราก็กางออกมาเลยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นเมนบอร์ดที่เป็น playmat เนาะเพราะว่าอันนี้จะเป็นตัว Kickstarter ที่เป็น Deluxe Edition ก็จะได้ตัว Playmat ตัวนี้มาด้วย แล้วก็ที่จะได้มาก็คือในส่วนของ Metal Coin ต้องบอกว่า Metal Coin ของเกมเนี่ยทำมาได้ดีมากเลย แต่ว่าจำนวนเงินเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่เนาะเพราะเกมเนี่ยเงินมันแบบได้มาแป๊บเดียวก็ใช้หมดแล้วนะ โอเค เริ่มกันในส่วนเมนบอร์ดตรงนี้เราจะดูก่อนว่าเราเล่นกันกี่คน อันนี้ผมจะจำลองวิธีการ setup แบบ สอง ผู้เล่นละกัน ในส่วนของวิธีการ setup ที่เป็น สาม แล้วก็ สี่ ผู้เล่นเนี่ยยังไงผมจะพูดเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งละกัน อย่างแรกเลยเราจะเอาโทเค็นที่เป็นเขียนคำว่า stop แบบนี้เนี่ยมาวางในพื้นที่เมนบอร์ดของเราให้ดูว่าอันนี้เราเล่นกัน สอง คน อันไหนที่มันเขียนว่าเลขสองเนี่ยให้เราเอา stop ไปวางไว้ให้หมดเลยนะครับทุกๆ จุดเลยในเมนบอร์ดตรงไหนมีหมายเลขสองอยู่วางไว้เรียบร้อยเลย ถ้าเล่น สาม คนก็อันไหนมีหมายเลขสามก็วางไว้ แต่ถ้าเกิดเล่นกัน สี่ คนเนี่ยมันก็จะไม่วางสักที่เลย ต่อไปจะมีในส่วนของ Tunnel Tile ซึ่งเราก็เอามาทำการ shuffle แล้วก็ stack กันมาให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดลงมาในพื้นที่ตรงนี้ทางข้างบนกับด้านล่างเนี่ยมันจะมีพื้นที่วางอยู่ พื้นที่ไหนที่มี stop วางอยู่เนี่ยเราก็ไม่ต้องทำการเปิดนั่นเอง แค่นี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่จริงๆมันจะมีการเปิดในส่วนของตัว contract ด้วย มันต้องให้ผู้เล่นทุกคนเนี่ยทำการเลือกหยิบ contract กันก่อน ถัดมาให้ผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยเอาโทเค็นที่เป็นเหมือนกับรูปรถลากแบบนี้ครับ เอามาวางไว้ที่ตำแหน่งศูนย์แต้ม ตรงนี้ก็จะเป็น score track เนาะที่อยู่บนรอบๆ ตรงนี้ แล้วก็จะมี ตัว round tag แล้วก็ตัวบอกว่าในแต่ละรอบเนี่ยเราจะทำการคิดแต้มยังไงกันบ้างเนี่ยเอามาวางไว้ข้างล่างตรงนี้แล้วก็จะมีตัวตะเกียงเหล็กแบบนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าตัวที่เป็น retail เนี่ยจะได้หรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ round marker แล้วก็จะเป็นตัวบอกว่าในแต่ละรอบเนี่ยมันจะสกอร์แต้มอะไรกันบ้างก็เอามาวางไว้ตรงนี้ให้เรียบร้อยเกมนี้จะเล่นกันทั้งหมดแค่ สาม รอบเท่านั้นจบ สาม รอบใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนั่นเอง ต่อมาในส่วนของบอร์ดผู้เล่นกันบ้าง อย่างแรกเลยก็ให้ผู้เล่นแต่ละคนน่ะหยิบในส่วนของ player board ที่เป็นลักษณะเหมือนกับลงมาทำการขุดแร่ข้างล่างแบบนี้แล้วก็จะมีตัวที่เป็น tile ลิฟต์แบบนี้ในงานเนี่ยก็มาวางไว้ที่บอร์ดของผู้เล่นวางไว้ชั้นบนสุดแบบนี้ให้เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการวางในส่วนของแร่เริ่มต้นเนี่ยก็สีเหลืองสีน้ำตาล สีเทา แล้วก็สีดำเนี่ยเกมนี้จะมีแร่ด้วยกันแค่สี่สีเท่านั้น วางตรงไหนบ้างก็ดูเลยว่าตรงไหนมันมีรูปที่เป็นเหมือนกับโบกี้ขนของเนี่ยก็เอามาวางตรงนั้นให้เรียบร้อย จากนั้นผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้รับเงินเริ่มต้นกันคนละ แปด บาท อันนี้ในกรณีที่เราเล่นกัน สอง คน แต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน สาม คนเนี่ยก็จะได้ เก้า บาท แล้วก็ถ้าเกิดเล่นกัน สี่ คนเนี่ยก็จะได้กันคนละ สิบ บาทนั่นเอง ต่อมาผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยก็จะได้ worker เริ่มต้น ถ้าเกิดเราเล่นกัน สอง คนเนี่ยจะได้ worker กันคนละ สิบแปด ตัว ถ้าเกิดเล่นกัน สาม ผู้เล่นเนี่ยจะได้ worker กันคนละ สิบห้า ตัว แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นกัน สี่ ผู้เล่นเนี่ยจะได้ worker กันคนละ สิบสาม ตัวนั่นเอง อย่างสุดท้ายก็ทำการสุ่มหา first player สมมุติว่าผมทำการสุ่มแล้วให้ผู้เล่นคนทางซ้ายเนี่ยเป็นผู้เล่นคนแรกแล้วกัน เราจะมาทำการเปิดในส่วนของ contract card เปิดเท่าไหร่ให้เราเปิดตามจำนวนผู้เล่นคูณ สาม แล้วก็บวก หนึ่ง อันนี้ผมเล่นกัน สอง คนก็จะเปิดกันทั้งหมดสองคูณสามเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็จะเปิดทั้งหมด เจ็ด ใบนั่นเองก็เปิดมาไว้แบบนี้เลย ตรงกองกลาง จากนั้นให้ผู้เล่นคนที่เป็นคนสุดท้ายเนี่ยทำการเลือกหยิบก่อนว่าจะหยิบ contract อันไหนก็เลือกหยิบแล้วก็วนไปหาผู้เล่นคนแรกทำแบบนี้ให้ครบทั้งหมด สาม รอบ สมมุติว่าผมทำปุ๊บอ่าหยิบมาหยิบมา สมมุติว่ามันหยิบเป็นใบแบบนี้เนาะทุกผู้เล่นทุกคนเนี่ยก็จะมีกันคนละสามใบแบบนี้ อันนี้ผมขออนุญาตวางไว้ทางฝั่งซ้ายแล้วกันจริงๆ contract เวลาเราหยิบมาเนี่ยเราจะวางไว้ตรงฝั่งขวาของ player board เนาะเนี่ยมันจะมีลูกศรอยู่เนี่ยจะเป็นที่วาง contract เนี่ยวางยาวเลย ถ้าเกิดเราหยิบมาแล้วยังทำไม่เสร็จเนี่ยมันก็จะวางยาวแบบนั้นไปเลย แล้วก็ให้เราดูว่าเนี่ยมันจะเหลือ contract อยู่ใบหนึ่งเราก็เอามาวางไว้ตรงพื้นที่ตรงด้านล่างของ main board ฝั่งขวาแบบนี้แล้วก็เปิดเพิ่มอีก สอง ใบมาวางไว้แค่นี้เอง แต่ถ้าเกิดเราเล่นกันมากกว่านี้เนี่ยเราพื้นที่การหยิบ contract มันก็จะเปิดเพิ่มนั่นเองนะครับ จากนั้นเอาในส่วนของตัวกองการ์ดของ contract เนี่ยมาวางไว้ทางด้านข้าง เท่านี้ก็เป็นการ set up เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะพร้อมในการเล่นเกม Coal Baron กันแล้ว เดี๋ยวที่เราเรามาเริ่มในส่วนของวิธีการเล่นกันเลย ซึ่งเกม Coal Baron เนี่ยมีวิธีการเล่นที่ง่ายมากๆ เพราะว่ามันเป็นระบบ Worker Placement ให้เราดูว่าใครเป็นผู้เล่นคนแรกอย่างเนี้ยผู้เล่นคนทางซ้ายเนี่ยเป็นผู้เล่นคนแรกก็ทำการเอาตัว worker เนี่ยไปวางทำ action ตามจุดต่างๆใน main board ก็มีจุดอะไรบ้างอย่างแรกเลยก็คือเป็นพื้นที่ที่เราจะมาทำการหยิบในส่วนของตัวโบกี้ขนแร่พวกนี้ก็มันจะมีหลากหลายเลย ซึ่งเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งเนาะต่อมาก็จะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะส่งลิฟต์ลงไป ขนของขนอะไรก็แล้วแต่นะครับก็จะเป็นพื้นที่ตรงนี้ต่อมาก็คือพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในการส่ง contract นั่นเอง contract ของเกมนี้ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภทตามระบบขนส่งที่มีอยู่ในเกมนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปพูดถึงอีกทีนึงต่อมาก็จะเป็นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะมาหาเงินนั่นเองก็ถ้าเกิดมาลงขวาสุดเนี่ยก็ได้เงินเยอะหน่อย แล้วก็มันจะมีตรงพื้นที่ตรงนี้นิดนึงก็คือเราสามารถมาลงเรื่อยๆก็ได้นะครับเพื่อเอาเงินหนึ่งบาทลงทีละตัวตรงนี้จะไม่ stack ในส่วนของตัว worker placement ด้วย แล้วก็ที่สุดท้ายตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ในการที่เราจะมาหยิบ contract นั่นเอง ทีนี้ในระบบเกม worker placement ของเกม Coal Baron เนี่ยเขาจะมีกิมมิคที่ง่ายๆ ก็คือเมื่อไรก็ตามที่ผมเอาตัว worker เนี่ยไปลงทำ action ตรงพื้นที่ตรงไหนไปเรียบร้อยปุ๊บมันก็จะวางอยู่แบบนั้นนั่นแหละ แต่ทีนี้ถ้าเกิดผู้เล่นคนใดหรือผมเองเนี่ยอยากลงทำ action ที่เดิมให้เราดูว่าตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมี worker อยู่กี่ตัว เราจะต้องลง worker เพิ่มไปอีกหนึ่งตัวเอง อย่างเช่นมี หนึ่ง ตัวตรงนี้ถ้าอยากทำ action ก็ต้องเอา worker มาทำสองตัวเวลามาทำ worker ปุ๊บเราก็มาแทนตัวเก่าเนี่ยก็จะถูกเตะมาที่พื้นที่ตรงนี้เป็นเหมือนร้านกาแฟเนาะก็คือไม่ต้องทำงานแล้วกลับมากินกาแฟนั่นเอง สมมุติว่าสีเขียวเนี่ยอยากจะมาทำ action ตรงพื้นที่ตรงนี้อีกก็จ่ายสาม worker เนี่ยก็เอาสาม worker มาลงแทนสีแดงสองตัวสีแดงสองตัวก็ถูกเตะกลับมาที่พื้นที่ตรงนี้เองแล้วก็ทำ action ปกตินี่คือกิมมิคที่มีอยู่ในเกมนี้นะครับในส่วนของพื้นที่การทำ worker placement ซึ่งอย่างที่บอกไปในพื้นที่การที่เราจะมาเอาเงินตรงนี้เนี่ยเอาเงินหนึ่งบาทเนี่ยลงหนึ่งตัวก็ได้รับหนึ่งบาท สมมุติว่าผู้เล่นคนอื่นอยากมาลงเนี่ยก็มาลงแค่หนึ่งตัวแล้วก็รับเงินหนึ่งบาทไป ไม่ต้องมาทำการจ่ายสองตัวไม่ต้องทำการเตะอะไรนะพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เราสามารถมาลงได้เรื่อยๆเลยนะครับก็เป็น action ที่เรียกว่าสิ้นคิดแล้วกันเนาะเพราะว่าเกมนี้การที่ลงไปเอาเงินเพียงหนึ่งบาทเนี่ยถือว่าไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เนาะในกรณีที่บางครั้งแบบมันเหลือเนาะสมมติว่าถ้าเกิดเราวางแผนไม่ดีแล้วตอนที่มันจบรอบมาแล้วมันมี worker เหลือเนี่ยเราก็ไปลงตรงนั้นได้ ถ้าเกิดมันไม่มีตรงไหนที่เราสามารถทำ action ได้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มในส่วนของพื้นที่แรกตรงนี้ครับก็คือการที่เราจะมาหยิบในส่วนของ Tunnel Tile หรือตัวโบกี้ขนแร่อะไรของเรานี่แหละ ก็ดูเลยนะครับว่าเราอยากจะได้โบกี้คันไหนนะครับซึ่งมันมีหลักการดูง่ายๆแบบนี้หนึ่งเลยโบกี้เนี่ยมันจะมีสีบอกอยู่นะครับว่าเป็นการขนแร่ชนิดไหน อย่างเช่นโบกี้ตัวนี้จะเป็นขนแร่สีดำเนี่ยมันก็จะมีอยู่ในหนึ่ง tile เนี่ยก็จะมีหนึ่งโบกี้สองโบกี้ก็มีแล้วแต่บาง tile นะครับแล้วก็ในหนึ่ง tile ก็จะมีบอกอีกว่าจะมีด้านที่เปิดไฟแล้วก็ด้านที่ปิดไฟ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยมันจะเล่นกับระบบอะไรค่อนข้างที่จะหลายอย่างเลยแต่ว่าไม่ได้ยากนะครับเป็นอะไรที่ง่ายมาก ทีนี้สมมติว่าผมอยากจะทำ action ที่พื้นที่ตรงนี้ละกันผมก็เอา worker ไปลง หลังจากที่เราเอา worker ไปลงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราจะต้องทำการซื้อในส่วนของ Tunnel Tile ตรงนั้นทันทีจำนวนเงินที่ทำการซื้อดูง่ายเลย มันจะมีเลขบอกอยู่ ถ้าเกิดผมซื้อตัว Tunnel Tile อันเนี้ยมันจะมีเลขสี่บวกกันสองอันก็คือต้องทำการจ่ายแปดบาทถึงจะทำการหยิบได้ เวลาเราหยิบมาแล้วปุ๊บก็ให้เราดูเลยว่าใน player board ของเราเนี่ยมันจะมีด้วยกันทั้งหมดสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือการวาง Tunnel Tile ที่เป็นแบบเปิดไฟ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นการวาง Tunnel Tile ที่เป็นแบบปิดไฟ อันนี้ผม หยิบมาก็คือในส่วนของ Turner Tile ที่เป็นแบบเปิดไฟ ต่อมาให้เราดูอีกว่าเราหยิบ Turner Tile ที่มันเป็นขนแร่สีอะไร ถ้าเป็นขนแร่สีดำเนี่ยมันก็จะอยู่ชั้นล่างสุด ทีนี้ในระดับของแร่เนี่ยมันก็จะแบ่งชนชั้นกันเนาะ ในส่วนชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นแร่สีเหลือง ชั้นที่สองจะเป็นแร่สีน้ำตาล ชั้นที่สามจะเป็นแร่สีเทา แล้วก็ชั้นที่สี่จะเป็นแร่สีดำนั่นเอง อันนี้ผมซื้อมาจ่ายเงินไปแปดบาท สมมติผมจ่ายไปแปดบาทแล้วกันหมดตูดเลยนะครับ ก็ได้ตัว Turner Tile อันนี้มา มาวางตรงฝั่งไหน มันเป็นฝั่งที่เปิดไฟก็วางทางฝั่งซ้าย หลังจากที่เราทำการวาง Turner Tile เรียบร้อยแล้วปุ๊บก็ให้เราหยิบแร่จาก supply เนี่ยมาเติมตามโบกี้ที่เราหยิบมาด้วย อันนี้ผมมีสองโบกี้ เพราะฉะนั้นผมจะวางแร่ทั้งหมดสองอันไว้แบบนี้นั่นเอง ก็จบแล้วในส่วนของ action นี้มีง่ายๆเลยนะครับ สมมุติว่าผู้เล่นคนสีเขียวบ้าง สมมุติเราอยากทำเวลาเราหยิบไปแล้วนะอย่าลืมด้วยเราต้องเปิดในส่วนของตัวโบกี้อันใหม่มาทันทีเลย สมมุติว่าสีเขียวบอกว่าเฮ้ยอยากได้สีเทาพอดีเลยเขาอยากทำการส่ง contract เนาะ contract สีเทามีเยอะมากเลย แต่ว่าสีแดงเนี่ยเขายืนจ่อไว้อยู่หนึ่งตัวแบบนี้ สีเขียวบอกว่าขอหยิบแล้วกันก็เอาตัว worker มาลงสองตัวไว้แบบนี้ สีแดงก็ถูกเตะมาไว้ที่ตรงนี้ จากนั้นสีเขียวก็ได้ทำ action ตรงนี้ปกตินั่นเองก็ดูมาเลยนะครับว่าหยิบมาเนี่ยมันเป็นหมายเลขสามมีโบกี้แค่เดียวเพราะฉะนั้นจ่ายแค่สามบาทก็จ่ายเข้า supply ไป แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ไม่มีไฟเพราะมันต้องวางทางฝั่งขวา จะเป็นด้านที่ปิดไฟก็วางให้ตรงตามชั้นของมันด้วย สีเทาจะอยู่ชั้นที่สามพอวางเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เอาในส่วนของตัวแร่เนี่ยมาเติมไว้เท่านี้เรียบร้อยเอง action นี้หมดแล้วนะครับมีแค่นี้เอง ต่อมามันจะมี action พิเศษอยู่นิดนึงก็คือพื้นที่ตรงนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่นเอา worker มาลงตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเขาจะได้ทำการจั่วในส่วนของ Turner Tile ที่อยู่ในตรงกองจั่วเนี่ยไปทั้งหมดห้าอันอ่าผมชอบ action นี้มากเลยมันเรียกว่ากาชานะมาสุ่มกาชาเพราะว่าถ้าเกิดที่เปิดมามันดูเหมือนกับเราไม่อยากได้อะไรเนี่ยเราก็สามารถมาหยิบตรงนี้ได้ก็หยิบมาห้าอันเราก็เลือกเลยว่าเราอยากจะได้อันไหนพอเราเราหยิบไปแล้วปุ๊บก็ให้จ่ายเงินตามปกติแล้วก็วางในส่วนของ Turner Tile ตามระบบปกติเลยหลังจากนั้นเนี่ยไอตัวสี่ tile ที่เราไม่เอาเนี่ยก็เลือกได้ว่าเราจะเอาไปวางไว้ข้างบนหรือจะเอาไปกลับไว้ข้างใต้อันนี้สามารถเลือกได้แล้วก็จริงๆแล้วเวลาเราทำ action เนี่ยถ้าเราจั่วมาห้าอันแล้วมันไม่ถูกใจเลยเนี่ยเราก็สามารถที่จะไม่เอาก็ได้นะครับก็สามารถเลือกเลยก็จะเอากลับไปสมมติผมบอกว่าเฮ้ยเอากลับไปที่ข้างใต้แล้วกันเฮ้ยมันมีของที่ผู้เล่นคนอื่นอยากได้อะไรแบบนี้นะครับก็เอาไปวางไว้แบบนี้ก็จบแล้วในส่วนของ action ตัวนี้ก็คือในการหยิบ Turner Tile ต่อมามาดู action ตรงนี้กัน action ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนกับระบบ Action Point ก็คือเราจะทำการเลื่อนลิฟต์เนี่ยลงไปทำการเก็บแร่ต่างๆส่ง contract อะไรประมาณนี้นะครับมันจะเป็นระบบ Action Point มีลักษณะยังไงบ้างฝั่งขวาสุดเนี่ยจะมีทั้งหมดสิบ Action Point ก็แปด Action Point หก Action Point แล้วก็สี่ Action Point ทีนี้สีแดงบอกว่าเฮ้ยขอทำการลงไปเก็บแร่ดีกว่าก็ทำการเอา worker ตัวนี้มาลงสมมติว่าผมลงพื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมดสิบ action point ผมก็จะทำการเลื่อนลิฟต์เนี่ยลงมาทำการเก็บแร่เองวิธีการเลื่อนลิฟต์เนี่ยเราจะเลื่อนไปชั้นไหนก็ได้พอจอดชั้นไหนปุ๊บเราจะนับเป็นหนึ่ง point ทันทีสมมุติว่าผมอยากจะเก็บผมก็เลื่อนลงมาแบบนี้เนี่ยลงมาจอดที่ชั้นสี่ผมก็ นับเป็นหนึ่ง point แล้วอันนี้เหลือ เก้า โยกอันนี้เข้ามาอีกก็นับเป็นอีกหนึ่ง point เหลือ แปด มีสีอะไรอ่ะอย่าเก็บสีเนี่ยเลื่อนลิฟต์ขึ้นมาจอดที่ชั้นสองเป็นอีกหนึ่ง point เหลือ เจ็ด หยิบขึ้นมาเข้าลิฟต์อีกหนึ่ง point เหลือ หก เลื่อนขึ้นมาแบบนี้จอดชั้นหนึ่งเหลือ ห้าอ่ามีเหลืองเอาเข้ามาเหลือ สี่ แล้วก็เลื่อนขึ้นมาแบบนี้เหลือ สาม เวลาย้ายไปส่ง contract ก็เหมือนเดิม ลงไปจุดไหนก็นับเป็นหนึ่ง action point เนี่ยผมมี สาม อันก็ย้ายไปสาม action point ก็ครบ สิบ action point พอดี ในการเล่น action point ตรงนี้เนี่ยผู้เล่นสามารถเล่นน้อยกว่า action point ที่ตัวเองได้ก็ได้ แต่ว่า action point ที่เราใช้ไม่หมดเนี่ยจะถูกทิ้งทันทีไม่สามารถเอาไปรวมกับการทำ action นี้รอบหน้าได้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราเก็บแร่มาเยอะเนี่ยขนแร่ขึ้นมาข้างบนเยอะเลย แล้วเราไม่มีพื้นที่ในการวาง contract สมมติ contract มันไม่ได้มีสีนั้นที่เราต้องการเราสามารถเอาในส่วนของตัวแร่ตัวนั้นเนี่ยย้ายมาเก็บไว้ที่ตรง storage ตรงนี้ได้ ก็นับเป็นหนึ่ง action point เหมือนกันตามจำนวนแร่ที่เราย้ายเข้ามาเนาะย้ายเข้ามาสองเนี่ยก็นับเป็นสอง action point ทีนี้ในรอบหน้าเราอยากจะย้ายตรงนี้เข้าไปส่งเนี่ยก็นับเป็นอีกชิ้นละหนึ่ง action point เหมือนเดิมตามปกติเลย ทีนี้มันก็จะมีกฎพิเศษนิดนึงก็คือ เราสามารถส่งตัวแร่เนี่ยสองชิ้นเข้าไปแทนจุดไหนก็ได้ที่เราไม่ได้ตรงตามสีมันจะกลายเป็นสีนั้นทันที สมมุติว่าผมมีสอง action point ผมอยากส่งไปที่ contract นี้เนาะมันขาดอยู่หนึ่งช่องเลย ผมไม่มีสีน้ำตาลละ ผมก็สามารถส่งสีดำเนี่ยสอง action point เนี่ยเข้าไปแทนตรงนี้ได้ มันก็จะกลายเป็นสีน้ำตาลนั่นเอง ตัวแร่ที่อยู่ใน contract ตรงนี้เนี่ยเราไม่สามารถแบบทำ action แล้วดึงแร่ออกมาไว้ข้างนอกเพื่อเอาไปส่ง contract อื่นอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับ ถ้ามันเข้าไปอยู่ที่ contract นั้นแล้ว มันจะอยู่แบบนั้นไปตลอดจนจบเกมเลย ถ้าเกิดเราไม่ยอมเอา contract ไปส่งเนาะก็ประมาณนี้ อันนี้คือ action point ที่เราสามารถทำได้ในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นั่นเอง ต่อมาในส่วนของ location ที่ สาม ก็คือการส่ง contract เวลาส่ง contract ก็ง่ายมากๆ เกมนี้เนี่ยมันจะมีระบบขนส่งด้วยกันทั้งหมด สี่ ประเภท มันจะมีรูปบอกเลยเนาะก็เป็นระบบแบบรถลาก ระบบแบบม้าลาก มีระบบแบบรถบรรทุก แล้วก็มีระบบแบบรถไฟ เราก็ดูเลยว่าเราอยากจะส่ง contract อันไหน สมมติว่าผมเนี่ย contract เนี่ยผมเต็มทุกประเภทเลยดูที่การ์ดแล้วมันจะมีบอกอยู่ว่ามันเป็นรูปแบบไหน ผมก็เอาตัว worker มาลงแบบนี้ สมมติว่าผมเอา worker มาลงตัวนี้เป็นรูปการขนส่ง contract แบบรถไฟ ผมก็ดูเลยว่า contract รถไฟของผมเนี่ยมีกี่ใบที่สามารถ fulfill ได้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ยทุกๆใบเนี่ยก็จะส่ง contract ทันทีเนาะทีนี้ action เนี่ยผมมีอยู่แค่ใบเดียวเพราะฉะนั้นผมก็ส่ง contract นี้เวลาส่ง contract ไปเรียบร้อยปุ๊บก็ให้เอาในส่วนของตัวแรกเนี่ยคือ supply ไปตัวการ์ด contract ที่เราส่งไปเรียบร้อยปุ๊บเราก็ขึ้นแต้มตามนี้เลยเนี่ยได้ ห้า แต้มผมก็ขึ้นไปเลย ห้า แต้มแบบนี้ จากนั้น contract ที่เราทำการส่งไปเรียบร้อยเนี่ยให้เราพลิก แล้วก็เอามาวางเก็บไว้ตรงด้านล่างของ player board เนาะอันนี้ผมขอเก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวตอนจบหนึ่งรอบเนี่ยเราก็จะมาทำการนับในส่วนของเงื่อนไขการคิดแต้มของแต่ละจุดอีกทีหนึ่งเนาะว่าเราสามารถชนะอะไรตรงไหนบ้าง เราจะเปิด contract ที่เราส่งได้เนี่ยในช่วงของตอนสกอร์แต้มเท่านั้นพอเดี๋ยวตอนสกอร์แต้มเสร็จปุ๊บ contract เนี่ยก็จะมาพลิกคว่ำไว้เหมือนเดิม ก็ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนจำอะไรได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับจริงเกมเนี่ยมันวัดกันที่ว่าใครมีมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจำได้เราก็จะรู้ว่าเพื่อนมีอะไรประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนสกอร์แต้มเรามาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไงอ่ะอันนี้ก็คือในเรื่องของการขนส่งของแต่ละระบบขนส่งในส่วนของ contract card ที่เรา สามารถ fulfill ได้สำเร็จนั่นเอง เราจะสามารถส่งได้พร้อมกัน สี่ห้า ใบเลยก็ได้นะ ถ้ามันเป็นประเภทเดียวกัน ต่อมา action ที่ สี่ นะครับ location นี้จะเป็นพื้นที่ที่เราจะมาเอาเงินนั่นเอง ก็ดูเลยจุดไหนได้เงินเท่าไหร่ก็หยิบเงินไปตามนั้นจบแล้ว ตรงนี้เป็น action ที่ง่ายที่สุดแล้วสำหรับเกมนี้ แล้วก็ action ถัดมาก็คือในส่วนของ Contract Card เนี่ยเราสามารถลงปุ๊บเพื่อหยิบ Contract ได้ Contract Card เนี่ยเราหยิบเยอะๆมาไม่ดีนะ เพราะเดี๋ยวตอนจบเกม ถ้า contract ไหนที่เราทำไม่สำเร็จเนี่ยเราจะเสียใบละหนึ่งแต้มนั่นเอง แล้วก็มันจะมี action เหมือนกับพื้นที่ที่เราหยิบ Tunnel Tile เลย เราสามารถลงตรงนี้เพื่อเลือก contract บนกองจั่วได้ทั้งหมด ห้า ใบ แล้วก็เราสามารถเลือกที่จะเก็บหรือไม่เก็บก็ได้ สามารถเก็บได้สูงสุดเพียงหนึ่งใบ แล้วก็อันที่เราไม่เลือกเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันก็คือเอาการ์ดที่เราไม่เลือกเนี่ยมาวางไว้บนกอง หรือจะเก็บไว้ใต้กองคล้ายๆ กับพื้นที่ Tunnel Tile เลยนะครับ อันนี้ก็คือ Location Action ทั้งหมดนะครับ มีแค่นี้ก็ผัดกันเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นกันไปจนทุกคนเนี่ยไม่มี worker เหลืออยู่ หรือผู้เล่นทุกคนผ่านหมด เราก็จะจบในรอบนั้นทันที หลังจากที่เกมจบ หนึ่ง รอบไปเรียบร้อยเนี่ย เราจะมาดูว่าในรอบแรกเนี่ยเขาจะทำการสกอร์แต้มอะไรกันบ้าง อันนี้ผมขออนุญาตยกมาให้ดูเนาะใกล้ๆ เพื่อนๆจะมองไม่เห็นอย่างแรกเลยในรอบที่หนึ่งเนี่ยเขาจะดูในเรื่องของการส่ง contract ใครที่ส่งแร่สีเหลืองเยอะที่สุดก็ดูยังไงเราก็ดู contract เลย ทุกคนก็จะหยิบ contract ขึ้นมาดูแล้วก็เปิดให้เพื่อนๆดูว่า อันนี้เขาบอกว่าสีเหลืองก่อนอ่ะก็ดูเลยว่าใครส่ง contract ที่มีแร่สีเหลืองเยอะที่สุดต้องเป็น contract ที่ fulfill แล้วนะ contract ที่ค้างอยู่ที่ไม่ได้ส่งเนี่ยอันนี้คือไม่นับก็ดูเลยที่ หนึ่ง ได้ สอง แต้มที่ สอง ได้ หนึ่ง แต้มแบบนี้เนาะถ้าเกิดเราเล่นกัน สอง คนก็จะมีคะแนนแค่ที่ หนึ่ง อย่างเดียวที่ สอง จะไม่มีแต้ม แต่ถ้าเกิดเราเล่นกัน สามถึงสี่ คนก็มีที่ หนึ่ง ที่ สอง ที่ สาม ที่ สี่เนี่ยไม่มีแต้ม จากนั้นเนี่ยถ้าเกิดมัน tie break กัน ถ้าเกิดมีที่ หนึ่ง เสมอกันมากกว่า หนึ่ง คนขึ้นไปก็จะได้กันคนละ สอง แต้มที่ สอง ก็จะไม่มีเนาะแต่ถ้าเกิดมีที่ หนึ่ง แล้วก็มีที่ สอง เสมอกันเนี่ยก็ที่สองเนี่ยก็จะได้ คนละ หนึ่ง แต้มเหมือนกันเลยนะครับไม่มีการมาบวกกันหาร สอง อะไรนะครับก็นับประมาณนี้เลยก็นับที่แร่สีเหลืองก่อนใครส่งเยอะที่สุดต่อมาก็เป็นแร่สีน้ำตาลใครส่งเยอะสุดแร่สีเทาแล้วก็แร่สีดำตามลำดับก็แต้มก็จะอยู่ข้างบนนี้เลยนะครับ มันจะมีบอกไว้อย่างชัดเจน หลังจากที่เราสกอร์แต้มเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราก็จะมาทำการ clean up phase กันก็ทำการเลื่อน round marker เป็นรอบที่ สอง ต่อมาก็ให้ดูว่าใครที่มาทำ action ตรงพื้นที่การหยิบ Tunnel Tile เยอะที่สุดก็นับตัว worker เลยใครมี worker เยอะที่สุดในพื้นที่นี้ก็จะได้เป็น first player ในรอบถัดไปนั่นเอง และเกิดเสมอกันก็ให้ดูว่าใครนั่งติด first player ในรอบที่แล้ว โดยที่ถ้า first player ในรอบที่แล้วเนี่ยมา tie break กับเราด้วย first player ในรอบนั้นเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ทันที แต่ถ้าเกิดผู้เล่นคนแรกเนี่ยเขายังมีมากที่สุดในรอบนั้นเนี่ยเขาก็ยังเป็น first player อยู่นั่นเองนะครับก็ดูตรงพื้นที่ mining ตรงนี้แค่พื้นที่เดียวเท่านั้นนะว่าใครมี worker เยอะที่สุด สุดท้ายก็ทำการเก็บ worker กลับคืน supply ให้หมดนี่ผมก็เก็บ worker กลับคืน supply ไว้แบบนี้อ่ะสีเขียวก็เก็บสีแดงก็เก็บเสร็จมาไว้แค่นี้นะครับก็จบแล้วในส่วนของรอบที่ หนึ่ง ทีนี้พอรอบที่สองเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างก็เล่นเหมือนเดิมเลยนะเราก็เริ่มจากคนที่เป็น first player ทำการลง worker ไปทำ action ให้เรียบร้อยพอทุกคนผ่านหมดปุ๊บรอบที่สองเนี่ยเขาก็จะคิดคะแนนเหมือนรอบแรกเลย แต่เขาจะเพิ่ม เรื่องของการขนส่งมาก็จะมีรถลากมีสัตว์ลากมีรถบรรทุกรถไฟก็ดูเลยในแต่ละประเภทใครมีมากที่สุดก็สกอร์แต้มตามปกติแค่นั้นเองก็จบเรียบร้อยทีนี้พอถึงรอบที่สามก็จะเพิ่มอะไรมาอีกก็จะเพิ่มในส่วนของตัวโบกี้ที่ว่างอยู่ในเนี่ยครับเขาจะดูว่ารถขนแร่ที่อยู่ในบอร์ดเราเนี่ยรถไหนที่มันไม่มีแร่วางอยู่ก็นับแต่ละสีเลยก็สีเหลืองใครที่มีรถขนแร่ที่ว่างอยู่เยอะที่สุดก็ได้แต้มตามนี้ไปเนี่ยก็คิดเลยแต่ว่าเวลาคิดแต้มมันจะคิดทุกประเภทไล่รวมมาหมดเลยเนาะไม่ใช่ว่ารอบที่สามจะคิดแค่นี้แบบเดียวนะครับการส่ง contract ตามแร่สีต่างๆดูเรื่องระบบการขนส่งแล้วก็ดูเรื่องของตัวรถขนแร่ที่ว่างอยู่ใน player board ของเราก็นับแต้มให้เรียบร้อยพอจบรอบที่สามปุ๊บก็จะจบเกมทีนี้เราจะมาดูว่ามีอะไรที่มันเป็นแต้มบ้างอย่างแรกเลยก็จะมีในส่วนของเงินห้าบาทที่เราเหลืออยู่เนี่ยก็จะกลายเป็นหนึ่งแต้มอย่างถัดมาคือ coal ที่อยู่ใน player board ของเราไม่ว่าจะอยู่ใน contract อยู่ใน storage อยู่ในโบกี้เก็บแร่ตรงเนี้ยก็นับหมดเลยก็ดูรวมกันเลยครับสามชิ้นจะกลายเป็นหนึ่งแต้มไม่สนเรื่องสีเลยนะแล้วก็เราจะมาดูว่าในส่วนของ contract ตรงนี้ใครที่มี contract ที่ค้างอยู่เนี่ยลบใบละหนึ่งแต้มแล้วก็สุดท้ายคือเราจะมีการคิดเรื่องของ balance กัน balance ของเกมนี้ดูเรื่องอะไรก็คือดูเรื่องของไอตัวจำนวน tunnel tile ที่มีไฟกับตัว tunnel tile ที่ไม่มีไฟเนี่ยสองฝั่งเนี่ยให้เราดูเลยว่าเราวางกันแล้วเนี่ยมันต่างกันเท่าไหร่นะครับอย่างสมมติฝั่งซ้ายเนี่ยผมวางสี่ฝั่งขวาผมวางสามเนี่ยอย่างเงี้ยมัน diff กันหนึ่งจำนวนที่ผู้เล่นเกิดการ diff เกิดขึ้นก็เอาไปคูณสองก็จะกลายเป็นลบแต้มนั่นเองอย่างเช่นถ้าเกิดผมวางตรงนี้สี่ตรงนี้มีสามมันลบกันหนึ่ง tile เพราะฉะนั้นก็สองคูณหนึ่งเป็นสองก็ลบไปอีกสองแต้มนั่นเองแล้วก็รวมแต้มกันใครมีแต้มเยอะที่สุดคนนั้นก็เป็นผู้ชนะนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับของเกม Coal Baron ที่เป็นภาคหลักภาคเสริมเนี่ยเพิ่มอะไรมาบ้างนี่ภาคเสริมอย่าเรียกภาคเสริมเลยเรียกเป็นแค่ Mini Expansion ก็พอ Mini Expansion เนี่ยก็จะเพิ่มในส่วนของตัวการ์ดขึ้นมาห้าใบแบบนี้แล้วก็จะเปลี่ยนวิธีการเล่นของเกมใหม่โดยที่ยังคงคอนเซ็ปต์ระบบการเล่นเหมือนเดิมเริ่มเกมมาในแต่ละรอบเนี่ยเราจะเอาในส่วนของตัวการ์ดทั้งห้าใบเนี่ยมาวางตรงข้างๆของ main board แล้วเราก็เริ่มจากคนที่เป็น First Player เลยเลือกหยิบเลยว่าเราอยากจะให้รอบเนี้ยไปทำ action ที่ไหนสมมุติว่าผมขอหยิบการ์ดใบนี้มาซึ่งการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันก็จะบอกอยู่นะว่ามันสามารถทำ action ที่ไหนบ้างโดยที่สมมติว่าผมหยิบการ์ดใบนี้มานี่เป็นการ์ดที่จะทำให้เวลาที่ผมไปหยิบตังค์ในพื้นที่ action ตรงนี้ผมจะได้ตังค์เพิ่มอีกหนึ่งบาทเราก็จะเริ่มจากคนที่เป็น First Player ก่อนเริ่มทำ action ที่ตรงนี้เราจะเล่นได้ตรงพื้นที่ action ตรงนี้เท่านั้นหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มจาก First Player ก็ลงตัว Worker ไปทำคนทางซ้ายก็ทำทำแค่ตรงนี้แหละลงจนกว่าทุกคนจะผ่านหมดเราสามารถเหลือ worker เก็บไว้ก็ได้แล้วแต่เลยใครไม่อยากทำก็บอกผ่านไปเลยก็ได้มันก็จะผ่านตรง action ตรงนี้ไปเลยทันทีสมมุติว่าลงกันเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็ผ่านไปเรียบร้อยผมใช้ไปสอง worker สีเขียวใช้ไปหนึ่ง worker อ่ะวางไว้แบบนี้แล้วกันเนี่ยผมได้แบบนี้ผมได้เงินไปเจ็ดบาทเนาะเพราะตรงเนี้ยมันหกบาทก็จริงแต่ผมมีความสามารถได้หนึ่งบาทตรงนี้ก็มีได้สี่บาทแต่ผมมีความสามารถก็คือบวกอีกหนึ่งบาทกลายเป็นห้าบาทส่วนผู้เล่นสีเขียวเนี่ยก็ได้ห้าบาทปกติเพราะเขาไม่ได้ถือสิทธิ์การ์ดตัวนี้นั่นเองต่อมาก็จะวน turn ไปหาผู้เล่นคนทางซ้ายก็กลับมาที่สีเขียวผู้เล่นสีเขียวเนี่ยก็เลือกเลยว่าจะหยิบการ์ดใบไหนก็ทำการ หยิบให้เรียบร้อยเลยเล่น action อันนั้นเหมือนเดิมใครที่หยิบการ์ดใบนี้ก็จะได้สิทธิประโยชน์ในการเล่น action ตรงนั้นด้วยแล้วก็จะเล่นได้แค่พื้นที่นั้นพื้นที่เดียวเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆจนกว่าทุกคนจะผ่านหมดก็จบไปนะครับทีนี้มันเป็นกฎพิเศษนิดนึงถ้าเกิดเราเล่นกันสองคนเนี่ยผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยจะได้ทำการเลือกหยิบการ์ดกันคนละสองใบนั่นเองเพราะฉะนั้นมันจะมีการ์ดใบหนึ่งที่ไม่ได้ทำ action แล้วก็ถ้าเกิดเราเล่นกันสามคนก็จะเลือกได้แค่สามใบถ้าเกิดเล่นกันสี่คนก็จะมีสี่ใบเพราะว่ามันจะผลัดกันหยิบการ์ดใบนี้กันคนละหนึ่งใบนั่นเองแล้วก็ในทุกๆ action เลยนะครับผู้เล่นสามารถเอาตัว worker เนี่ยมาวางลงตรงนี้เพื่อหยิบเงินแค่หนึ่งบาทก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของตัวความสามารถการ์ดนี้ก็ได้นะครับก็จะเล่นเหมือนเดิมเลยแต่ว่าเรียกอะไรอ่ะไม่ใช่แบบเราอยากไปทำ action ไหนเราก็ไปทำได้นะครับมันจะอยู่ที่คนที่หยิบการ์ดตรงนั้นจะเป็นตัวบอกเราว่าเราจะไปเล่น action ไหนนั่นเองแล้วก็เล่นจบรอบเนี่ยก็นับแต้มอะไรตามปกติไม่มีอะไรพิเศษเรื่องกิมมิคการวาง worker ก็เหมือนเดิมแค่นี้เองนะครับก็จะทำให้เกมแบบมันมีความเป็นเหมือนกับเกมเมอร์มากยิ่งขึ้นอันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะใครไปลองแล้วรู้สึกไงก็สามารถมาแชร์คอมเมนต์กันได้นะครับว่า Mini Expansion เนี่ยมันสนุกมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการ board game overview เกม Coal Baron นะครับก็เป็นหนึ่งเกมแนว Worker Placement ที่บอกเลยว่าคลาสสิกมากโดยเกมนี้เนี่ยจะได้สองดีไซเนอร์ชื่อดังผมบอกไปหลายๆคนก็น่าจะรู้จักนะถ้าเกิดใครเป็นสาวก board gamer มานานแล้วนะก็คือ Wolfgang Kramer กับ Michael Kiesling เนี่ยสองคนเนี่ยเป็นดูโอในการทำเกมดังๆมากมายแล้วก็เกมนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เขาทำออกมาแล้วก็ดังมากๆนะครับทำให้จนถึงณเวลาหนึ่งนะเกมนี้ขาดตลาดไปแล้วก็ราคาแพงมากในตอนนี้เนี่ยได้ทำการ reprint มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วราคาถ้าเกิดเทียบกับอุปกรณ์แล้วก็วิธีการเล่นอะไรเนี่ยผมคิดว่ามันก็ยังแพงอยู่นะแต่ว่ามันก็เอาแหละในช่วงก่อนนั้นเนี่ยมันก็แพงมาประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นมันก็คงจะไม่หนีไปกว่าเดิมประมาณนั้นนะครับหลังๆไปเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าราคามันจะตกลงหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนนี้ของมัน supply มันมาเติมมากยิ่งขึ้นแล้ว demand มันก็อาจจะไม่ได้มากขนาดนั้นอาจทำให้ราคาเนี่ยมันค่อยๆ drop ลงก็ได้โอเคผมก็ต้องขอจบการ board game overview แต่เพียงเท่านี้ละกันยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กับช่อง Burning Board Game ของผมด้วยละกันในคลิปหน้าผมจะมาทำการรีวิวบอร์ดเกมอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยละกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบาย